สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูมะแป่มนะคะ ตัวนี้คือมะแป่มค่ะ มะแป่มหรือว่ามะดันแดงนะคะ เป็นผลไม้ป่าหายากนะคะ ที่มีรสเปรี้ยวนะคะ แล้วเราก็สามารถนำมะแป่มมาแปรรูปได้หลายอย่างนะคะ ถ้าใครเคยติดตามช่องนะคะ ก็จะเห็นมะแป่มที่เป็นน้ำมะแป่มสด น้ำไซเดอร์มะแป่ม แล้วก็แยมมะแป่มนะคะ แต่ว่าวันนี้จะพามากินน้ำไซเดอร์มะแป่มอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่ใช้วิธีการชงร้อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำไซเดอร์มะแป่มที่เราไม่ได้ผสมนะคะ ก็คือหมักหมักมะแป่มอย่างเดียวนะคะคำว่าไซเดอร์นี่ก็เหมือนกับน้ำส้มสายชูมะแป่มนะคะ ก็คือมันจะมีความเข้มข้นสูงมากนะคะ เป็นการหมักผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะคะ สรรพคุณของมันก็จะเป็นยาระบายอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ เราหมักเองนะคะ หมักกินเองแล้วก็เลยใส่ขวดอันนี้ไว้นะคะ วิธีการกินนะคะ เราจะกินผสมกับน้ำผึ้ง นี่คือน้ำผึ้งขวดที่เราซื้อตามร้านค้าซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ เราจะกินผสมกัน เพื่อนๆอาจจะเคยเห็น ตอนนั้นที่บ้านสวนยินดีขายจะเป็นน้ำไซเดอร์มะแป่มผสมน้ำผึ้งที่พร้อมดื่มนะคะ ตัวนั้นจะดื่มได้เลยนะคะ ใส่ตู้เย็นหรือว่าเอาไว้นอกตู้เย็นก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นน้ำตัวนี้ต้องผสมนะคะ เพราะว่าความเข้มข้นมันจะสูงมากนะคะ นี่แก้วเตรียมไว้แล้ว นะคะ ก็เลือกได้ว่าเพื่อนๆอยากเข้มข้นแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็ประมาณ คิดไปเลยประมาณ สามช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณแก้วเนี่ยสามช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำผึ้ง จริงๆใส่น้ำร้อนลงไปก่อนก็ได้ แล้วก็น้ำผึ้งมันจะได้ละลายนะคะ แต่ว่าจะทำให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ อันนี้กะคร่าวๆเลยเพราะว่ากินบ่อยแล้วนะคะ คือถ้าเราอยากหวานเราก็ ใส่น้ำผึ้งเยอะๆ แต่ว่าถ้าเราไม่ชอบหวานเราก็ ใส่น้ำผึ้งประมาณสักสามช้อนโต๊ะก็ได้หรือว่าสองช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะไปเอาน้ำร้อนก่อน อ่า หลังจากเราเทน้ำไซเดอร์มะแป่มแล้วก็น้ำผึ้งลงไปนะคะ เราก็จะตามด้วยน้ำร้อนนะคะ ไปกดมาแล้วตะกี้ อ่า เสร็จแล้วแล้วก็ ชงนะคะ อันนี้จะเป็นการชงเหมือนชงชานะคะ มันจะให้รสเปรี้ยวหวานแล้วก็ อุ่นๆนะคะ ถ้าใครที่เป็นหวัดหรือว่าเจ็บคอแนะนำเลยค่ะ ดื่มตอนเช้านะคะ มันจะ ทำให้คอโล่งนะคะ เดี๋ยวชิมดูก่อน ร้อนไหม รู้สึกแก้วมันเล็กไปแล้วเราใส่น้ำมะแป่มเยอะเกินนะคะ มันจะออกเปรี้ยวเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะเติม เติมน้ำผึ้งไปนิดนึง จริงๆไซส์ตะกี้ที่ทำเนี่ยจะเป็นแก้วไซส์นี้นะคะ มันจะพอดีนะ ที่สัดส่วนตะกี้เนี่ยว่าน้ำมันจะเยอะขึ้นเนาะ อันนี้มันแก้วเล็กดูกันเทียบขนาด นะคะ ก็เลยเข้มมาก ขอเติมน้ำผึ้งนะคะ <laughs> ถ้าเปรี้ยวไปเราก็เติมน้ำผึ้งได้นะคะ หรือว่าถ้ามัน ยังรสจัดไปแล้วก็เติมน้ำอุ่นๆเข้าไปได้อีกนะคะ